สวัสดีครับ
แล้วหนูกำ
ฮัลโหล
ลังอึ อยู่
อะไร
หนูอยู่ห้องน้ำกำลังอึ
หนูอยู่ในห้องน้ำโอเค
ช่วยด้วย
ไม่แล้วโปอยู่เปล่าเดี๋ยวกล้องมันหลุดออกมาไม่โปนะ
หนูก็กำลังหาวิธีอยู่
อ๋อแต่ไม่โปนะโอเคกลัวภาพแล้วมันโปอยู่เกิดปัญหาวิธีเจอขึ้นมามันโผล่ขึ้นมา
ช่วยหนูด้วย
โปเปล่าไม่โปนะอันตราย
โป๊อยู่แต่หนูไม่ได้เปิดกล้องฮะ
อุ้ย <laughs> น่ากลัวมากอย่าเปิดนะ
หนูพยายามจะไม่โดนหน้าจออยู่ฮะ
โอ้ยโปด้วยเหรอไม่โปดิปิดไปก่อน หวัดเสียว
เดี๋ยวนะ
หวัดเสียวไม่โปนะปิดไว้ก่อนเอามือเอาผ้าปิดไว้ก่อนเดี๋ยวเกิดมันพลาด โอเคปิดแล้วนะ หมายถึงไม่โป๊แล้วนะโอเค
ได้อยู่ค่ะได้อยู่
อ๋อไม่โป๊แล้วนะ
ไม่โปค่ะ
โอเคหวาดเสียวไม่ใช่โป๊ไม่โป๊เอาดีๆไม่โป๊นะ
ไม่โปค่ะไม่โปแล้ว
โอ้ไม่โป๊ฮะโป๊หรือไม่โป๊คนถาม
แล้วหนูเป็นอะไรเวลาบอสไลฟ์จะต้องตรงกับเวลาหนูอึทุกที
ว้า คนถามโป๊หรือไม่โป๊ตอบเขาหน่อยสิไม่โป๊นะ
ไม่โปไม่โปแล้วค่ะ
โอเคโอเคโอเคไม่จะบอกว่าทุกคนแบบ หนูขายของเมื่อสักครู่เนี้ยชั่วโมงหนึ่งได้ล้านหนึ่งอ่ะตอนนี้ล่อนไปทั่วทุกที่เลยอ่ะ
โหหนูก็ลุ้นอยู่ค่ะแบบอยากให้พี่เอกับพี่ป๋อเขาแบบชื่นใจทำได้ดีใจค่ะแบบแฟนคลับน่ารักมาก
โอ้ ย เออเขาก็เต็มเหนียวเห็นได้ข่าวว่าโอ้โหแทบจะเชื่อสิงโตกันในสตูดิโอที่ขายของ
พี่เอก็คือหลุดไปแล้วอะแบบมือไม้เย็นแบบ <laughs> ชอบ
แล้วก็เดี๋ยวมันจะมียอดตามมาอีกแน่นเอียดเพราะว่าเขายังขายรันต่อเนื่องอยู่ น่ารักดีเพราะพี่ก็สนิทกับพี่ป๋อพี่เอ๋ แล้วก็ใช้บริษัทคู่ค้าของเราอะที่เป็นมูฟาส
อ๋อฉันพี่ที่เป็นมูฟาสก็มารู้สึกจะชื่อพี่ป๊อปหรือ
ใช่ พี่บ๊อบบี้ไง
เขาก็ดีใจกันค่ะแบบดีเราก็ดีใจด้วยแบบ
อ่าพี่
เพราะว่าน่าจะไลฟ์กับเขาอีกทีนึงก็คือเดือน11เลยค่ะ
อืม ได้ แล้วก็สบู่อันนั้น สบู่อันนั้น confirm ไปแล้วนะอันเดิมอ่ะแต่ว่าตัวเลขดีดีขึ้นกว่าที่พี่คุยให้ฟังนิดนึงจบข่าว
อืม ค่ะ
อืม <laughs> เห็นไหมคุยแบบคุยให้หลุดไง
สบู่ก็เวลาไลฟ์ทีนึงก็ยอดโหดอยู่เหมือนกันค่ะเวลาไปไลฟ์
เออเดี๋ยวเขาบอกว่าจะได้เห็นคัทเอาท์ของหนูหลายที่อยู่เหมือนกัน
เย
อื้ ม เดี๋ยวต่อไปก็คิวกัมพูชานะแล้วก็อะไรวะ อย่างอื่นไม่มีอะไรนะกัมพูชาตกลงเคลียร์คิวให้ไประนองแล้วนะจอยๆแล้วก็ตามนั้นเลยวันนี้
ค่ะ
เซตงานให้หมดเรียบร้อยแล้วที่ระนอง
อ่า
ก็ขึ้นคอนเสิร์ตกันแบบ soft ๆแต่ค่าตัวก็เหมือนเดิม แต่ว่าร้องกันเลยสี่คนแต่หนูอาจจะร้องเยอะกว่าสักเพลงสองเพลง
อืมได้
หรือเพลงเดียวช่วยช่วยกันถัวๆ14 15เพลงสี่คน
ได้ ได้ค่ะโหละนองเหมือนเท่าที่หนูทราบมา
โอเค แล้วเตรียมตัวนะเราจะมีการเที่ยว แสงจันทร์ตะวันแดงกันนะรู้ตัวเปล่า
คืออะไรฮะ
ไอเดียมาจากนั่งคุยกันไปเรื่อยๆแล้วก็อยากไปปิดโรงเบียร์ อะไรวะตะวันแดงแสงจันทร์อะไรสักอย่างอะอยากปิดโรงเบียร์แล้วก็เราเป็นนักท่องเที่ยวเราไปเที่ยวเราให้สแน็คร้องคนเดียว2
ฮะ
ชั่วโมง
โอเค
เราเป็นนักท่องเที่ยวนะเราทำตัวเป็นท่องเที่ยวเราทำตัวเป็นไปจองโต๊ะกินข้าวกัน
หนูจะอยู่ถึงสแน็คร้อง2 ชั่วโมงไหม
ไปซะก่อนตอนชั่วโมงเดียวแล้วก็หวิวแล้ว ลอยไปละ แล้วก็มีค่า
หนูเห็นบอส
เขาบอกมีขั้นให้อิงฟ้าขึ้นไปเล่นตลกแต่ห้าม ฟ้าห้ามอิงฟ้าร้องเพลงเพราะรู้ว่ายังไงอิงฟ้าก็จะร้องแต่ไม่ให้ร้อง
หนูขอเป็นผู้เที่ยวแล้วกันรอบนี้
เออเป็นผู้เที่ยวก็บอกแล้วไงก็บอกว่าชาลอตเที่ยวทุกคนเที่ยวไผ่ไดเที่ยวอุ้มเที่ยวทุกคนเที่ยวหมด
โอเค
ยกเว้นสแน็คทำงานคนเดียวแล้วก็ เออ เล่นเล่นสนุกเล่นเล่นแซวนักร้องไปพลางๆอย่างนี้
อืม ได้
พรุ่ง
แปลกใหม่
นี้งานกี่โมง
พรุ่งนี้ตั้งแต่7 โมงเช้าค่ะ